สวัสดีค่ะ ผู้กินกราฟ เอ้ย ผู้กำกับรอนางเอกนานบ่คะ เอ๊ะ หืม เฮ้ เฮ้ <laughs> เอ้า แอคท่าหน่อยสินางเอก โอ้ยคุณมิวเฮ็ดอีหยังคะ ถ่ายวิดีโอเถอะไง ว้ายอย่าได้ค่ะ อย่าถ่ายอย่าถ่ายทำไม อายกล้องเหรอบ่แม่นค่ะถ้าสิถ่ายให้หนูแต่งหน้างามๆก่อนบ่ได้ติคะ นี่แม่คุณ ไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นหรอก ฉันแค่ถ่ายเล่นๆ ลองกล้องใหม่น่ะถ่ายเล่นถ่ายจริงก็บ่ฮู้ล่ะค่ะ จะให้เห็นภาพหนูใส่สินกับเสื้อมากะแลงแบบนี้ออกกล้องบ่ได้เด้ค่ะ นั่น สวัสดีค่ะ ผู้กินกราฟ เอ้ย ผู้กำกับรอนางเอกนานบ่คะ โอ้โห เฮ้ย นั่นมันหมวกฉันนี่ ยืมสวยเลยค่ะ เสื้อนเลยค่ะ เสื้อนทายเลยค่ะ คุณผู้กำกับมิว อ่ะ 5 4 3 2 action เอ๊ะ หืม เฮ้ เฮ้ <laughs> คุณมิวคะถ่ายยากบ่คะกล้องแบบนี้ อุ้ย ง่ายไม่ยากอะไรเลย แค่กดปุ่มให้กล้องทำงาน ส่วนภาพที่ถ่ายก็จะปรากฏขึ้นบนจอเล็กๆ ให้เราเห็นอยู่แล้ว เวลาจะหยุดถ่าย ก็แค่กดหยุดปุ่มเพลย์เนี่ย ง่ายกว่าตัวเก่าที่เคยใช้อีก อันเล็กง่ายก็เยอะเลย คุณมิวคะไหนๆก็ถ่ายหนูไปตั้งหลายแล้วถ่ายหนูให้เป็นเรื่องหมดม่วนเลยได้บ่คะ หนูสิได้เก็บไว้เบิ่งเป็นที่ระลึกนะคะ อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ อีกตั้งครึ่งชั่วโมง ฉันไม่มีเวลาถ่ายหรอก งั้นก็สอนให้หนูถ่ายสิคะ <laughs> หนูสิรักษาดูแลระมัดระวังดังดวงชีวาเลยค่ะ โห คารม ถ้าเกิดเสียหายเธอต้องรับผิดชอบนะ ค่ะ ด้วยเกียรติเลยค่ะ ถือดีๆ แพนกล้องช้าๆ มือนิ่งๆ เดี๋ยวภาพจะไหว ดูในจอเล็กๆนั่น ว้าย ดีอีหลี รักษาให้ดีนะ ฉันไม่อยากหักเงินเดือนเธอ เจ้าค่ะ เอาล่ะ ฉันจะเข้าบ้านก่อน ถ่ายเสร็จเอาไปให้ฉันนะ จะอ่านไว้ให้
หนูหิน
อ้าว สาวดอน เดี๋ยวเขาออกไป
เฮ็ดอีหยังนั่น
ถ่ายหนัง มาเข้ากล้องมา
เว้ยบ่เอาบ่เอาเฮาอาย แต่ว่าเฮาบ่ได้แต่งตัวแต่งหน้าให้งามเลย
อุ้ย มันเหมือนงามละละ มา เอาเฮ็ดงาม อ่ะถ่ายเฮาบ้าง นี่นะวิธีถ่าย ช็อต
อ่ะได้เอกแน่
เอาโลด
ฮิยิ้มกว้างๆยิ้ม กว้าง
ฮิ
อ๋อถ่ายอะไรอยู่น่ะ
ถ่ายวิดีโอค่ะ
แย่แล้วเมื่อกี้เราติดเข้าไปในกล้องหรือเปล่าก็ไม่รู้นั่นสิถ้าติดก็คุกกันละ ส่งกล้องนั่นมาเดี๋ยวนี้
อุ้ยเรื่องอีหยังบ่เป็นของหนูคืนให้คุณมิวเอาตายสิคะ
เฮ้ยเอากล้องนั่นมาให้ได้นะถ้าเรื่องนี้ถึงตำรวจคุกทั้งคู่ไป
เฮ้ยสงสัยเฮาสิทายพวกผู้ร้ายเขาให้แล้วดอนใส่เกียร์มา
เปิดเทเล่
เฮ้ยหยุดนะส่งกล้องนั่นมา
ลอยเศร้าโลดมูเปิดให้แล่
ไอ้หนูหินไปถึงไหนแล้วเนี่ยหาทั่วบ้านก็ไม่มีทั่วสนามก็ไม่เจอลองดูที่หน้าบ้านสิ
อ้าวคุณน้องมิ้วสวัสดีครับ
อ้าวคุณพี่ทองสวัสดีค่ะ
หนูหิ่นอยู่หรือเปล่าครับเนี่ยทำไมเงียบเชียว
ไม่รู้หายไปไหนค่ะได้กล้องวิดีโอไปไม่รู้ไปถ่ายที่ไหน
อะพี่ทองคุณมิวซอยด้วยค่ะหนูถูกผู้มีอิทธิพลตามล่าโน่นค่ะ
หรอ
จริงปะเนี่ย
หยุดก่อนครับมีอะไรกันเหรอครับเฮ้ยอย่ามายุ่งบอกนางหนูนั่นให้ส่งกล้องวิดีโอมาถ้าไม่อยาก
เรื่องอะไรหนูหิน
หนูกับสาวดอนทายกันอยู่พอดีตีสองคนนั่นพวกส่งยางมั้งคะ
กดเรียก191ดีกว่า
ว่าไงจะส่งกล้องมาไหม
แต่นี่มันกล้องของฉันนะคะ
ผมว่าพวกคุณกลับไปดีกว่าครับ เฮ้ยจัดการเอามาให้ได้อยาก ไอ้ นี่นะ เฮ้ยฮึบ <laughs> หมัดเดียวจอด
จังสี่ทุกที่ตำรวจให้หนังสิจบแล้วค่อยโผล่มา
มันเป็นตัวการใหญ่ทั้งสองคนเลยขอบคุณพวกคุณมากนะครับอ๋อยินดีครับ ขอม้วนเทปวิดีโอไว้เป็นหลักฐานด้วยนะครับ
นั่นมีรูปหนูนะคะ
ให้ไปเหอะเดี๋ยวฉันถ่ายให้ใหม่
โอ้กะสั้นก็ได้ค่ะพี่ท่องเก่งจังเลยค่ะแบบนี้ต้องปกป้องคุณมิวได้แน่ๆเลยค่ะสมกับชายชาติทหาร
อ๋อจริงหรือเปล่าจ๊ะ
หนูหิน
ต่อมาพี่ท่องก็ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณหนูหินสาวดอนคุณมิวก็ได้ต่อไปก็รอรับรางวัลสิคะสินผลน้ำเจ้าค่ะ
โมไม่เลิก